จะเป็นยังไงนะครับถ้าเอาเทนฮาก มาเป็นประตู เปิดเกมมาเมสันเมาให้บูโน่เต็มข้อยิงไม่ตรงกรอบครับเอาบูโน่บูโน่ให้เมสันเมาโอ้โหยิงขึ้นนำปาจังหวะนี้บอลมาที่ซีดานเต็มข้อโอ้โหเทนฮากยังเซฟซีดานเต็มข้ออีกครั้งเทนฮากยังจะเซฟอีกซีดานอีกครั้งโอ้โหโคตรเซฟ ซีดานเต็มข้อโอ้โหผ่านมือเทนฮากไปแต่ไม่เข้า <laughs> มาที่ซีดานโอ้โหยังไม่ผ่านมือเทนฮากซีดานอีกครั้งมึงยังจะเซฟอีก <laughs> แบ็คแฮมบ้างโอ้ยยังไม่ผ่านมือเทนฮากเอาแบ็คแฮมเต็มข้อโอ้โห ซีดานโอ้ยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ผ่านมือเทนฮากไปได้บูโน่ทะลุช่องให้แรดฟอร์ดโอ้โหฟันเดอร์ซายังเซฟวันนี้แบ็คแฮมหลุดขึ้นมาปั่นไปโอ้โหเทนฮากยังเซฟจังหวะนี้เปิดให้ซีดานโอ้โหเซฟไปอีกเอามาที่แบ็คแฮมโอ้โห เอามาที่คาร์ลอสโอ้โหข้อมือแทบหัก ซีดานโอ้ยยังไม่เข้าซีดานอีกครั้งอืมโคตรเซฟคาร์ลอสโอ้โห บอลมาที่ซีดานโอ้โหชนคันบูโน่บูโน่บูโน่ เพื่อมาที่แบ็คแฮมปั่นโค้งๆโอ้โหเทนฮากยังเซฟซีดานเต็มข้อยังจะเซฟอีกซีดานอีกครั้งแคนโตนาซ้ำอีกโอ้โห โคตรเซฟคาร์ลอสโอ้โห เอามาที่คาร์ลอสโอ้โหจับแบบสบายมาที่แรดฟอร์ดโอ้ยยังไม่ผ่านมือฟันเดซาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โหโคตรแรงมาที่แคนโตนาโอ้โห ยิงจนท้อแบบนี้แบ็คแฮมโอ้ย โคตรเซฟคาร์ลอสโอ้โหคันจะหัก คาร์ลอสอีกครั้งโอ้ยเทนฮากครับโคตรเซฟโอ้ยซีดาน ยิงจนท้อแล้ววันนี้เอาโอ้ยยังไม่เข้าอีกเอาเอาอีกครั้งยังยังไม่เข้าอีกไม่อีกครั้งโอ้ ท้อแล้ว <laughs> อุ้ยบูโน่สวนขึ้นมาเอาแบ็คแฮมใส่ก้อยไปโอ้โห ขาลอดโอ้ยเทนฮากก็มือหักแล้วมั้งนะ โอ้ยเอาแบ็คแฮมปั่นไปอีกครั้งโอ้โหเอาจังหวะนี้ เอาครับในเกมยิงไม่ได้มาจุดโทษดีกว่าแบ็คแฮมวิ่งขึ้นมาโอ้โหไปไงล่ะเทนฮากทำไมไม่เซฟ บูโน่วิ่งขึ้นมาฟานเดอร์ซาเซฟไม่ได้โอ้โหเอาคาร์ลอสจะดวลกับเทนฮากคาร์ลอสวิ่งขึ้นมาโอ้โหเรียบร้อยครับ ต่อมาคนสุดท้ายเออคนที่สองของ แมนยูไม่เข้าแพ้โอ้โห ฟานเดอร์ซาเซฟโอ้โหตีลังกาไปหนึ่งทีนี่